สวัสดีครับมื้อนี้ หม่ำช่องอีสานอ้อยต้อยจะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้สดกินมื้อนี้ เฮ็ดแกงหน่อไม้สดครับ อากาศหนาวๆเย็นๆสดหน่อไม้สดแกงหน่อไม้ร้อนๆครับตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่โอ้ แซ่บ สดหน่อไม้สดแกงหน่อไม้ร้อนๆแล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆโอ้อากาศหนาวๆแบบนี้ สุดยอดเลยครับ นี่หน่อไม้ผมไปลักมาเมื่อกี้ไปลักมา <laughs> ไปลักของเขาเจ้ามาตั้งหลายหน่อนึง เบิ่ง เนี่ย ไปลักมา ผู้ใดกินนำก็ถูกข้อหาลักทรัพย์กันแล้วว่ามื้อนี้ <laughs> เราเล่นซื่อดอก ไปเอาของไอ้ อ้ายรู้จักกัน หน่อไม้หวาน เอาจะเอามาเฮ็ดไอ้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สดมื้อแซ่บๆ <coughs> ก่อนอื่นผมสิ ล้างเห็ดเอ้ยล้างหน่อไม้ก่อนเด้อล้างขี้ดินออกก่อน เดี๋ยวขอเวลาล้างไอ้หน่อไม้แป๊บนึง ได้แล้ว กล้องมาใกล้กล้องมาใกล้ <laughs> ตอนนี้กำลังหั่นไอ้ หน่อไม้อยู่เด้อครับ หั่นหน่อไม้เพื่อจะใส่ต้ม เฮ็ดเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ร้อนๆกับตอนนี้ก็อยู่โคราชอะอากาศเย็นครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วก็เลยคิด ชวนอาจารย์เอมื้อนี้เลิกตอนเฮ็ดงานก็ว่า มื้อนี้หาแนวเฮ็ดกินกันนะว่าอิหยังวะ แกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้ร้อนๆแล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆมื้อแลงเนาะ อาจารย์เอโอเคว่ะ มา นี่ เรามาตำเครื่อง ซุมข้าวเบียร์ซุม อะไรอย่างอะเพื่อเราสิเฮ็ด แกงหน่อไม้สดแซ่บๆมื้อนี้นี่ๆมาเบิ่งกล้องมาใกล้มาใกล้นี่เห็นบ่นี่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์เด้บ่แม่นคนเบียร์เด้ <laughs> ข้าวเบียร์บ่แม่นคนเบียร์โอ้ยเนาะหากปอกเอ้ยเนาะ <laughs> เนี่ยตำข้าวเบียร์ก็ตำหลายอย่าง
อีสานอ้อยต้อย
อีสานอ้อยต้อยครับ แค่นี้ครับเอ้ย
พอฟ้านี่โดนไปหลายแก้วแล้วลิ้นแข็งหมดแล้ว ชื่ออีสานอ้อยต้อย
ต่อไปเราถ้ามันเอาหม้อเปล่าครับหม้อเปล่าข้างไฟ ข้างไฟข้างไฟ แล้วก็ น้ำไอ้ ใบยะนางน้ำใบยะนาง เฮาบ่ได้คั้นเด้ เฮาไปใช้เครื่องแบบ ยุค 80 เออบ่แม่นบ่ได้ซื้อยุคไอ้90คั้น นี่นะนี่อันนี้คือน้ำใบยะนางเด้อันนี้คือน้ำใบยะนาง เทใส่หม้อเด้อ นี่เราเก็บไว้ไหมเราเก็บไว้เราเก็บไว้ ใส่ขยะ โอ้เสียดายเนาะมันเหลือตัวนึงเสียดาย ต่อไปเราก็รอให้น้ำมันเดือด ไม่เดือดแบบ 100% เดือดแบบ 40% 50% ก็ได้ ไม่ต้องเดือด 100% นี่ ตอนนี้เรา เอาหม้อค้างไว้ในเตาถ่าน เราไม่ได้เอาใส่แก๊สเนาะ เราต้องรอหน่อยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ